มิตซูไททันดีแคป4ประตูเกียร์ออโต้ปี 2007 ซูมเข้ามาใกล้ๆ บิ้วงานให้เรียบร้อย ขัดเงาให้เรียบร้อย บันไดข้างก็เงาวับจับใจ ที่จับก็เปลี่ยนให้ใหม่เงามาก เป็นเกียร์ออโต้4ประตูราคาถูกเท่ากับรถ ECO CAR 1คัน เพราะว่าราคาไม่แรง แซงได้ทุกที่ อยากไปไหนก็ไป มาดูแม็กไลเนอร์ทำไมเปียกๆ เพราะเพิ่งล้างมา มันสกปรกก็เลยล้าง แม็กใหม่ๆเลยนะคะ ราคา 229,000 บาท ราคาเกียร์ออโต้4ประตูแบบนี้หายากหาที่ไหนไม่มี เพราะราคาเท่ากับรถ ECO CAR ที่อยู่ข้างหลังตรงนั้น อยากจะบอกว่าเลขไมล์เท่าไหร่ ก่อนจะบอกเลขไมล์เปิดดูด้านหลังก่อนว่ามันกว้างขวางมาก รอยเบาะมีรอยบ้างเล็กน้อย ที่รองตรงเท้ามันลอกก็เอาทิ้งไม่ต้องใส่แต่ใส่มาเฉยๆ เลขไมล์ปี 2007 ก่อนจะบอกเลขไมล์บอกก่อนว่าพวงมาลัยน่ะหุ้มใหม่เพราะอันเก่ามันลอกหุ้มซะอย่างดีเงาวับจับใจ หัวเกียร์มาดั้งเดิมเป็นแบบนี้วิทยุใส่มาให้ใหม่ เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับคล่องอยากขับไปไหนก็ขับสตาร์ทได้เพราะอยู่ในเกียร์ P 322,987 ไม่ใช่ราคารถนะคะ ราคาเลขไมล์เพราะราคารถมันแค่ 229,000 บาทเท่านั้น อยากโทรก็โทร ไม่อยากโทรก็ไม่เป็นไร ชมไปให้สบายใจแค่นี้ละค่ะ